มาแล้วนะครับสำหรับการคัดทีมที่มีสถิติ Head to Head ดีที่สุดประจำวันอังคารที่ 18 สิงหาคม 2567 แต่ก่อนอื่นไปดูผลงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ 3 คู่เมื่อคืนนี้พลาดเป้าทั้ง 3 คู่เลยนะครับ KTP คอต้าเสมอ 3-3 โนทอตเดนเสมอ 1-1 แล้วก็ซองดาวแพ้ 3-0 ครับมาต่อกันที่ค่ำคืนนี้คัดมา 3 ทีมเช่นกัน ทีมแรกนะครับเริ่มต้นกันที่ออสเตรเลีย 16:30 น.บริสเบนซิตี้ไปเยือนนะครับต่อ 1.75 Head to Head 100% คู่ที่ 2 ครับมิลวอลไปเยือนโคเวนที่เป็นต่อ 0.25 ครับ Head to Head 100%แล้วก็ทีมที่ 3 22 นาฬิกาในลีก U23 ของโปรตุเกสอะคาเดมิโกวิเซาเปิดบ้านรับการมาเยือนของบราก้า U23 เป็นรองบวก 0.25 แต่ Head to Head เนี่ย 100% ครับสำหรับทีมแรกนะครับบิสเบนซิตี้ทีมหญิงครับ 16:30 พบกัน 4 ครั้งชนะทั้ง 4 ครั้งครับนัดล่าสุดพบกันเมื่อเดือน 5 ที่ผ่านมาเปิดบ้านชนะ 4-0 แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนชนะ 8-1 ชนะ 2-0 2-1 นัดนี้ก็ต้องลุ้นให้เกิน 2 เม็ดนะครับเพราะว่าเป็นต่อถึง 1.75 Head to Head 100% ครับส่วนทีมที่ 2 ในลีก U21 ของอังกฤษกับ 19 นาฬิกามิลวอลไปเยือนโคเวนที่ Head to Head ทั้งคู่ครับพบกัน 4 ครั้งมิลวอลชนะทั้ง 4 ครั้ง ครั้งล่าสุดเมื่อเดือน 4 ที่ผ่านมาเปิดบ้านชนะ 6-0 ก่อนหน้านั้นก็ชนะ 3-2 4-1 2-1 ต่อ 0.25 ก็วัดมิลวอลครับไปเยือนแต่โคเวนที่ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับบอล U21 ของอังกฤษและทีมที่ 3 ครับ 22 นาฬิกาอะคาเดมิโกวิเซา U23 เปิดบ้านรับการมาเยือนบราของบราก้า U23 นะครับทั้งคู่พบกัน 4 ครั้งอะคาเดมิโกวิเซาเนี่ยชนะทั้ง 4 ครั้งครับล่าสุดก็เดือน 4 ที่ผ่านมาบุกไปชนะ 1-0 ในบ้านก็ชนะ 2-1 2-0 3 3-2 ครับสรุป 3 ทีมในค่ำคืนนี้ครับ Head to Head ชนะ 100% ทั้ง 3 ทีมครับบิสแบนซิตี้ 16:30 ฟุตบอลหญิงออสเตรเลียนะครับ 19 นาฬิกาฟุตบอล U20 อังกฤษมิลวอลบุกไปเยือนโครเวนที่ Head to Head 100% ต่อ 0.25 และทีมที่ 3 ครับ 22 นาฬิกาวิเซา U23 เปิดบ้านรับการมาเยือนของบราก้า U23 ทีมนี้ Head to Head 100% นะครับแต่ว่าเป็นรอง 0.25 ถ้าชอบถ้าสนใจก็เชียร์ไปด้วยกันสำหรับค่ำคืนนี้ครับ